สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปทั้งหลายครับ ตอนนี้อยู่กับส้มแบ้ Channel เหมือนเดิมครับ ตอนนี้ครับผม ส้มแบ้ Channel แล้วก็ด้านหลังนี่ก็คือนางเอกของช่องครับผม กับน้องนุ่มนิ่มนะครับนุ่มนิ่มหวานใจส้มแบ้ครับผม ตอนนี้ส้มแบ้อยู่ที่คำชะโนดครับผม เดี๋ยววันนี้จะพา เอฟ ซี มาเที่ยวคำชะโนด ท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นคำชะโนด หรืออยากจะขอพรจากเจ้าปู่นะครับ วันนี้นะครับส้มแบ้พามาถึงที่แล้วครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวไปเที่ยวคำชะโนดพร้อมกันครับผมไปไปเลย เราก็เดินตามทางที่ ทำไว้ครับ จากปากทางถึงเกาะคำชะโนดก็จะเป็นสะพาน ปูนนะครับ แล้วก็จะมี รูปปั้น องค์ปู่พญานาค สองฝั่งนะครับ ยาวเลยครับผม เข้ามาด้านในนี้ร่มรื่นครับผมร่มรื่นเย็นครับผมเย็นสบายเลยนะครับ ไม่ร้อน ก็จะมี เอฟ ซี นะครับ มีนักท่องเที่ยวนะครับ เข้ามาเรื่อยๆครับผมเข้ามาเรื่อยๆโอ้ถึงด้านในแล้วครับผมนี่ มีกระรอกมีอะไร โอ้สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย เดี๋ยวไปชมบรรยากาศ ข้างในเกาะ สุดยอดจริงๆ สวยจริงๆครับผม นี่ครับ นี่คือด้านในเกาะนะครับ ด้านในเกาะคำชะโนด
มันหมวยหันหันหน้ามันหน่อย
ก็จะมี ศาลองค์เจ้าปู่เนาะ นี่ครับผม
เนี่ยวันดี เธอเธอนั่งให้ครูมากเลย เมื่อคืนไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่เหรอ
นั่งรถแม่ขอกับว่าที่นั่ง แง้งขา
นาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากองค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมา ท่านชื่ออะไรอยู่บ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาขอพรให้พ่อปู่แม่ย่าช่วยเหลือเรื่องอะไรนั้นขอได้เลยนะครับ ขอให้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาจงประทานพรอันประเสริฐให้กับลูกหลานที่ได้มาขอพรในวันนี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงบันดลบันดาลให้ลูกหลานเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทำมาค้าขายสิ่งไหนก็ขอให้ร่ำให้รวย การงานหน้าที่ก็ขอให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศ ด้วยบุญบารมีพ่อปู่แม่ย่า ขอให้บ้านเรือนของลูกของหลานจงมีแต่ความสุขความเจริญเข้าสู่เคหสถาน ขอให้องค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมา จงแผ่เมตตาให้กับลูกหลานที่ได้มาขอพรในวันนี้ได้ประสบผลสำเร็จทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ นะพี่น้องเข้าถวายเลยนะทีนี้ดอกไม้พวงมาลัยหมากพลูบุหรี่ที่นำมาถวายท่านนะครับ ให้ถวายที่นี่ทีเดียวเลยนะท่านเด้อนอกจากนั้นพี่น้องก็เดินเข้าจุดที่สองต้นมะเดื่อใหญ่ไทรใหญ่พร้อมพระคำปู่ย่านะครับ
ก็นักท่องเที่ยวก็ทยอยมาเรื่อยๆครับผม ก็เอาพานบายศรีมา ไหว้เจ้าปู่เจ้าย่าเนาะครับผม ถ้าตรงไปทางด้านนี้นะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นต้นมะเดื่อใหญ่นะครับมะเดื่อใหญ่ แต่ถ้าเรามาทางด้านซ้ายมือนี้ ก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับผมบ่อน้ำไปเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ เราเดินไปดูกันดีกว่าที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับผม นี่ นี่ครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่คำชะโนด ป่าคำชะโนดครับผม ก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยตรงนี้เนาะ อ๋อคือตัวนี้กั้นไว้ไม่ให้เข้าไปใช่ไหมพี่ เพิ่นกั้นไว้ไม่ให้เข้าไปป่ะครับพี่ครับ
คือมันหลีกเลี่ยงการสัมผัสครับผม
อ๋อหลีกเลี่ยงการสัมผัส
ครับผมเนื่องจากโควิด สิบเก้า มันยังมีอยู่ครับผมก็เลยต้อง
อ๋อ
กันไว้แต่ถามว่ากันอยู่ไหมล่ะก็ขึ้นอยู่กับตัวใครก็ตัวมัน
อ๋อครับผม
เนาะแต่ถามว่า ทำทำไมล่ะ เนื่องจากว่ามนุษย์เราก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ครับผม
คือตามหลักแล้วเราทำตามระเบียบทางราชการ
ครับ
แต่ความเชื่อความศรัทธามันขึ้นอยู่กับตัวใครก็ตัวมัน
อืมครับผมครับผมขอบคุณครับ
ไม่สามารถบังคับกันได้
ครับ
เพราะมหาชะโนดนี่ไม่มีใครบังคับ ไม่ต้องนู่นนี่นั่นไม่มีนะครับขึ้นอยู่กับตัวเราท่านเป็นใครมาจากไหนมาทำไมมาทำอะไรแค่นั้นเอง
ครับผม
วันนี้มาขอพรพ่อปู่แม่ย่าขอได้ที่ไหนล่ะระหว่างศาลข้างบนกับข้างล่าง
ครับผม
เพราะเป็นที่เดียวกันองค์เดียวกัน
อืม
ส่วนด้านในขอโชคขอลาภลานต้นมะเดื่อใหญ่เพราะเป็นขุมทรัพย์ปู่ย่า
ครับผม
แล้วก็วกมาตรงนี้ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เอาแล้วศักดิ์สิทธิ์ยังไงล่ะก็ขึ้นอยู่กับตัวใครก็ตัวมัน
แล้วแต่ศรัทธา
ครับผมถามว่าผมเชื่อไหมล้านเปอร์เซ็นต์เนื่องจากเคย
ครับผม
เจอกับตัวเองมาแล้ว
ครับผม เพิ่นคือบ่เปิดน้ำออกมาสั่นครับพี่ครับ
โควิด สิบเก้า ครับ
โอ้ก็เลยบ่เปิดน้ำให้มีน้ำ
ครับคำสั่งผู้ว่าห้ามงดซะก่อน
อ๋อผู้ว่าสั่งห้ามเปิดน้ำเพราะว่า
ครับผมเนื่องจากว่าเพิ่นย้านนักท่องเที่ยวไปตักเอาหรือว่าต่างคนต่างตักต่างคนต่างลักษณะแบบนั้นนะครับ
อืม ครับ เพราะผมผมมาทุกครั้งจะเปิดน้ำน้ำจะเต็มตรงนี้บ่บ่แห้งเลยนะครับผม
ครับผมครับผม แมนครับแมน
บ่อน้ำตรงนี้จะไม่แห้งเลย
เพราะก่อนโควิด สิบเก้า นี่ทุกเช้าเพิ่นสิได้น้ำได้น้ำผ่านเครื่องกรองอย่างดี
อืม ครับผม
ออกปากพญานาคแล้วก็ลงบ่อทั้งหน้านี่แหละเพื่อให้นักท่องเที่ยวตักได้ง่ายขึ้นแล้วก็ดื่มกินได้
อืม ผมผม ผมขออนุญาตไทยในบ่อได้ไหมพี่
ได้ครับครับถ่ายได้เลยครับผม
ผมเข้าไปข้างเดียวเลย
ได้เลยครับ แก้วแหวนเงินทองพ่อปู่แม่ย่ามีครบหมดแล้วล่ะท่านขาดเฉพาะสมาร์ทโฟนเด้ออย่าให้หล่นลงข้างล่างอย่าให้หล่นเด็ดขาดครับผม อย่าให้หล่นเด็ดขาดครับเนื่องจากมันลึกนะครับ ลึกกี่เมตรนะครับเฉพาะสี่เหลี่ยมลึกประมาณเจ็ดเมตร แต่ใจกลางของบ่อไม่รู้ลึกแค่ไหน ไม่สามารถที่จะ โอ้ไม่น้ำแห้งเลยล่ะ โควิดสิบเก้าหลังคนเลยไม่ได้บนไม่น้ำแห้ง ว่าสิมาเล่นน้ำก็ครับ โควิดสิบเก้า อ่าโลกเขาว่าหายเบิดพี่น้อง เดี๋ยวน้ำเข้าบ้าน แล้วก็อยากได้มือนี่ไว้เจ้าที่ไปเห็นแต่อยูทูบ
ก็มันอยู่ในช่วงโควิดนะครับก็ท่านเจ้าหน้าที่บอกว่า ไม่ให้มีการเอาน้ำขึ้นมาไว้ในบ่อนะครับเพราะว่า เมื่อก่อนน้ำตัวนี้จะไม่แห้งครับน้ำในบ่อนี้จะไม่แห้งเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ก็บอกว่ามันเป็นในช่วงโควิด ก็ ถ่ายรูปได้แต่ว่า หลีกเลี่ยงการสัมผัสครับผม
โควิด โควิดสิบเก้า
ครับเราก็จะเดินเดี๋ยวพาเดินชมรอบๆรอบๆบ่อนะครับผมแล้วแล้วแล้วเราจะไปตรง ต้นมะเดื่อใหญ่
บอกให้เดินมาทางนู้นน่ะ
ครับผม
ไปไม่ได้เขากั้นไว้
กั้นโซ่ ครับผมนี่คือเส้นทางที่จะไปต้นมะเดื่อ หรือเขาเรียกว่าขุมทรัพย์ขององค์ ปู่นาคา ใครที่อยาก ได้โชคได้ลาภนะครับผมตามส้มแบ้ไปเลย เดี๋ยวพาไปดูตรงต้นมะเดื่อใหญ่ แต่ด้านในนี่เย็นมากๆครับเย็นร่มรื่นมากๆเลยเพราะว่าเป็นป่า นี่ครับต้นชะโนด นี่ด้านหน้านี่ครับ
มาจากคุณแม่ อืมแล้วก็
ห้ามปีนป่ายเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ก่อนนะมากันอยู่นู่นเนาะ
เมื่อก่อนมีสองต้นเนาะคู่กันแต่ล้มล้มไปต้นหนึ่ง
อ่าเนี่ยล้มลง อ่าล้มต้นนึงแล้ว
ล้มไปต้นหนึ่งตัวนั้นครับ
หวยลาว <laughs> เอาเลยนะพี่เอาเลยพี่กิโลเอาเลยนะ เพราะว่า
อ๋อเนี่ยที่มาถ่ายรูป
จะดีได้นะ
ครับผมเมื่อกี้นี้ นุ่มนิ่มขออะไรพรขอพรอะไรเนาะ
ขอให้ได้พินไวๆค่ะ
ขอให้ได้พินไวๆเนาะ
แล้วก็ขอให้แม่หายป่วยไว
อ่า แล้วก็ขอให้ เอฟ ซี
ๆค่ะขอให้
เจอแต่สิ่งดีๆด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
มีความสุขครับผมนี่ก็บรรดานักท่องเที่ยวครับ
ก็ ต้นมะเดื่อค่ะชอบต้นมะเดื่อนะจะเป็นต้นมะเดื่อพี่แต่ก่อนเขาจะอยู่เป็นคู่นะทีนี้เขาล้มลงสองต้นเลย
นักท่องเที่ยวก็มาเยอะมากๆเลยครับนี่ นะครับผม ตัวนี้คือเป็นที่ เขาเรียกว่าเป็นขุมทรัพย์ของนาคาครับขุมทรัพย์นาคาจะอยู่ตรงจุดต้นมะเดื่อนี่แหละครับผม
อยากแจก
ก็ มื้อนี้กะพาพี่น้องครับ เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะพามาเที่ยวมาขอพรที่ คำชะโนดครับผมก็ได้ชมบรรยากาศรอบๆครับสวยๆเลย เนาะก็มีบรรดานักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆครับผม ข้างในนี้ร่มเย็นจริงๆครับผมนี่ ครับร่มรื่นจริงๆ ครับผมก็โอเคครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับฝากกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe ให้กับ ส้มแบ้ Channel แล้วก็ช่องน้องใหม่ด้วยครับนุ่มนิ่มหวานใจส้มแบ้นะครับผม ครับวันนี้ไม่ได้ไปบ้านลุงพลนะครับขอลาหนึ่งวันแต่พรุ่งนี้ไปเหมือนเดิมครับผมครับ โอเคครับ ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ